เอาละครับท่านผู้ชมครับต้องก็บอกว่าการเมืองวันนี้ต้องบอกว่าน้ำเน่าแบบสุดๆนะครับเข้าสู่ระบบเดิมนะแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมันอีกแล้วนะต้องบอกว่ามันอีกแล้วครับมันไม่เหลืออะไรแล้วแหละนะครับหลังจากที่วันนี้ฮะผมอัดคลิปวันที่สิบสามนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับนะฮะตั้งแต่เช้าของวันนี้ฮะก็จะมีเรื่องราวของพรรคประชาชนนะครับแล้วก็พรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับออกมาแฉถึง บาร์โค้ดนะครับบาร์โค้ดของ การบัตรเลือกตั้งนะครับที่มันนะครับ ผิดระบบผิดระเบียบนะผิด รัฐธรรมนูญ นะการเลือกตั้งโดยการที่ว่าบาร์โค้ดเนี่ยฮะท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะครับว่า จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วแหละนะฮะ นะแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันมีแล้วมันผิดพลาดนั่นก็คือเรื่องราวของการที่ว่า บาร์โค้ดเนี่ย นะครับ เอาไว้สแกนเฉพาะนะครับให้รู้ว่า กกต.บอกว่าเป็นเฉพาะบัตรของพื้นที่นั้นพื้นที่พื้นที่ตรงนั้น นะฮะ จะมีหมายเลขรหัสบัตรตรงนั้นนะครับอย่างสมมุติว่าเขตหนึ่งมีหมายเลขศูนย์ห้านะครับมันก็จะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าถ้าเขตสองนะครับลงท้ายด้วยศูนย์เจ็ดมันก็จะเป็นศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องไปเลือกกี่คนมันก็จะเป็นรหัสเดิม นะมันก็จะเป็นรหัสเดิมครับแต่ว่า สิ่งที่มันแปลกก็คือเราไปเลือกตั้งเนี่ยนะครับเราก็จะต้องลงชื่อนะลงชื่อ ลงชื่อเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะเป็นรหัสของมันครับ นะพอเรานะครับสแกนบาร์โค้ดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลของเรา นะสิ่งนี้มันคือเป็นการเผยแพร่ข้อมูลของพี่น้องประชาชนนะว่า ท่านเลือกใครหรือท่านประสงค์ไม่เลือกอย่างนี้ผิดกฎหมายครับ นะวันนี้ประชาชนก็ดีใจในสิ่งที่พรรคส้มและพรรคสีแดงเนี่ยนะครับมาร่วมกันที่จะ จัดการนะจัดการเรื่องนี้แล้วก็จะทำให้การเลือกตั้งนี้มันเป็นโมฆะเพราะว่ามันผิดรูปผิดระเบียบแล้วก็มี วิธีการนับคะแนนต่างๆนานาเนี่ยนะฮะมันดูแล้วมันไม่โปร่งใสแล้วก็พี่น้องประชาชนมองแล้วมันไม่สบายใจเลยในหลายพื้นที่เราก็เห็นครับในเรื่องราวของการที่ มีการนับคะแนนเอาหัวไปมุดนะฮะเอาหัวไปมุด นะครับเพื่อจด ไอ้คนหนึ่งขานชื่ออีกคนหนึ่งก็ไปกานะครับ แต่พอหลายๆใบขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าเฮ้ยมึงกาไม่ตรง มึงกาไม่ตรง นะครับ อย่างเช่น อุบลราชธานีเนี่ยครับนะมีพี่น้องที่ถ่ายเอาไว้ ครับก็ เจ้าหน้าที่บอกว่าห้ามถ่ายนะตรงนี้ห้ามถ่ายเลย นะครับ ให้เกียรติเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะเจ้าหน้าที่เขา ก่อนที่จะมา ทำหน้าที่ตรงนี้ เขาถูกอบรมมาอย่างดีนะถูกอบรมนะ พูดง่ายๆครับใครที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่จะไป ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับก็จะถูกเรียกตัวไปอบรม นะในแต่ละพื้นที่อบรมให้คุณนั้นทำแบบนี้นะไอ้คนขานไม้เลขก็ทำแบบนี้ไอ้คนที่เข้าไปจดนะครับเอาหัวมุดในกระดานเนี่ยก็ต้องทำแบบนี้นะนะดังนั้นครับสิ่งนี้ไม่เป็นการผิดกฎหมายใดๆนะฮะทำถูกตามระบบระเบียบทำนองทองธรรมหมดว่างั้น โอ้โหสิ่งนี้ครับมันเป็นอะไรที่เฮ้ยนี่อะไรวะ นะ มันแปลกครับ นะฮะ ภูมิใจไทยก็เขาเป็นคนชนะนะเขาได้ชนะเขาบอกว่าได้คะแนนจากพ่อแม่พี่น้องขาวใสสะอาดแต่รอดูครับวันนี้มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงล่ะ สุดท้ายเลยเป็นไงครับ ก็ดูเหมือนว่าร้อนๆหนาวๆหลังจากที่แต่เช้าวันนี้พรรคส้มก็ใจชื้นแหละพรรคส้มใจชื้นครับว่าเพราะมีพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับ ร่วมด้วยกับการที่นะฮะจะจัดการเรื่องราวของความผิด ของบาร์โค้ดนี้ นะเล่นเรื่องราวของบาร์โค้ดนี้คือทุกอย่างจบ นะเพราะว่ามันผิดกฎหมายโดยตรงแต่กลับกลายว่าพอตกบ่ายแล้วนะครับ ตกบ่ายพรรคเพื่อไทยนะครับ ไปหารือ นะครับถูกเชื้อเชิญให้ไปจัดตั้งจัดตั้งรัฐบาล สรุปแล้วครับผมนะฮะคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงออกมาแถลงการครับยิ้มแป้นครับนะหอมตูดหอมดากกันเลยทีเดียวนะครับรักเหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนนายนายกอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี นะพร้อมที่ลืมเรื่องบาดหมางทุกอย่าง นะลืมเรื่องบาดหมางทุกอย่างเคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาหรือกินแหนงอะไรกันมาเนี่ยนะฮะวันนี้ พร้อมที่จะ เดินหน้านะครับเพื่อประชาชนแล้วก็หาทางออกกับประเทศชาติแม่ใช้คำที่ต้องบอกว่านี่คือนักการเมืองจริงครับนะนักการเมืองจริงนะพูดอะไรแล้วมันเชื่อได้ไหมมันเชื่อไม่ได้ครับ พร้อมที่จะ ลืมเรื่องบาดหมางแล้วก็ จับมือนะครับ เดินหน้าไปด้วยกันนะหาทางออกกับประเทศชาติแม่สิ่งนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห นะครับผมรอวันที่พรรคเพื่อไทยมึงจะโดนหักหลังนะจะบอกงี้ครับ ผมรอวันที่พรรคเพื่อไทยนั้นจะโดนหักหลัง นะมึงอย่าลืมนะพรรคเพื่อไทยว่ามึงนั้นหักหลังอนุทินเอาไว้ นะครับมึงหักหลังอนุทินเอาไว้กี่ดอกแล้ว นะครับ วันนี้เตรียมตัวได้เลย นะฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ความรักใคร่กันเนี่ยมันจะอยู่ถึงกันนานแค่ใด นะฮะอนุทินโดนยึด เอ่อมหาดไทยใช่ไหมฮะกระทรวงมหาดไทยอนุทินโดนยึด นะฮะเหมือนบีบบังคับบังคับบังคับอ่ะให้อนุทินต้องออกอนุทินก็พูดเองครับ ว่าพรรคเพื่อไทยบังคับ จะยึดเอ่อเก้าอี้คืน ก็คืนให้ นะแล้วออกมาเป็นฝ่ายค้านสุดท้ายแล้วเป็นไงครับ วันนี้อนุทินชนะ แต่ธรรมดาครับผมนะฮะอนุทิน ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือเนี่ยก็จะตั้งรัฐบาลไม่ได้นะจะตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะว่า พรรคกล้าทำนะเพื่อนรักก็ไม่สามารถที่จะมีคะแนนเสียงที่จะไปรวบรวมเสียงให้ ได้เกินครึ่งนะอย่างพรรคเล็กพรรคน้อยต่างๆนานาเนี่ยนะครับ อย่างล่าสุดก็ได้พลเอกรังสีใช่ไหมพลเอกรังสี มีอยู่สี่ตำแหน่ง สี่สสนะฮะพร้อมที่เข้าร่วมรัฐบาลผมเข้าใจครับพลเอกรังสีก็ต้องเข้าใจเลยครับนะฮะในสิ่งที่จะต้องเข้าร่วมรัฐบาลเพราะว่าเป็นพรรค พรรคน้องใหม่ นะจะต้องเข้าร่วมรัฐบาลนะเป็นใครๆก็ต้องเข้านะฮะเพื่อที่จะทำให้พรรคของตัวเองนั้นนะครับ รอดแล้วก็มีรายได้แล้วก็ค่อยๆขยับขยายให้พรรคนั้นมันโตขึ้น นะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีเลยครับว่าความฝันของท่านรังสีเนี่ยนะฮะที่จะได้เป็นที่ปรึกษาของ กระทรวงกลาโหมเนี่ย จะได้หรือไม่ จะได้หรือไม่จะได้เป็นที่ปรึกษาของกระทรวงกลาโหมได้หรือไม่ นะ หรือว่าจะโดนทิ้งอย่างท่านเสรีพิสุทธิ์ นะครับท่านเสรีพิสุทธิ์นี่ก็โดนทิ้งตั้งแต่นะฮะช่วยเหลือพรรคเพื่อไทย นะตอนนั้นก็ พูดง่ายๆฟาดฟัน ฟาดฟันพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลนะพรรคก้าวไกล นะฮะ ต่างๆนานานะพูดถึงเรื่องราวของนะฮะเรือ นะฮะต้องสละเรือให้ ให้คนเฒ่าคนแก่แล้วก็คนป่วยนั้นนะครับขึ้นฝั่งให้ได้ตัวเองนั้นแรงยังหนุ่มตัวเองนั้นสามารถสละเรือได้ประมาณนั้น นะ สุดท้ายแล้วนะครับเป็นไงครับ พอคนแก่ไปถึงฝั่งแล้วนะครับ คนแก่ไปถึงฝั่งแล้วนะครับพรรคเพื่อไทยทิ้งทันทีเลย <laughs> นะพรรคเพื่อไทยทิ้ง ท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับ นะให้ลอยคออยู่ที่ฝั่ง นะแล้วก็ลอยมาเรื่อยๆนะครับนะฮะ จนมีชีวิตรอด นะครับ แต่ตอนนี้เป็นไงล่ะครับ วันนี้มาถึง เรื่องราวของท่านเสรีนะครับ ท่านท่านพลเอกรังสีนะครับเราดูว่าท่านนั้นจะได้ ตามที่ท่านนั้นหวังหรือเปล่านะกับการที่จะได้เป็นที่ปรึกษานะฮะกลาโหมนะเพราะว่าคนไทยนะครับเห็นการพูดการจาการให้สัมภาษณ์นะครับวิสัยทัศน์ของท่านแล้วนะครับก็อยากให้ท่านนั้น เป็นควบคุมกระทรวงกลาโหม นะฮะให้ควบคุมกระทรวงกลาโหมแต่ว่าการควบคุมผมคิดว่า คงไม่ได้หรอกครับ นะฮะเพราะว่า กระทรวงใหญ่ๆเนี่ยนะฮะกระทรวงกลาโหมกระทรวง วัฒนธรรมกระทรวง ใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นของพรรคใหญ่ๆที่เขาต้องแบ่งกัน นะภูมิใจไทย เขาก็ต้องได้ตำแหน่งใหญ่ๆนะพรรคที่สองก็ต้องมาแบ่งกัน นะฮะกระทรวงสาธารณสุขหรือ มหาดไทย นะตรงนี้ฮะต้องมารวมกันมาแบ่งกันนี่แหละครับเป็นสิ่งที่นะไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยนะต้องทำใจจะมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้กูต้องเป็นนะกูต้องได้นะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ละนะเอาละครับผมก็ต้องติดตามตอนต่อไปว่าเรื่องราวของ การเมืองจะเป็นยังไงนะฮะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนั่นแหละ นะครับเห็นหรือยังครับเลือกตั้งกี่ปีกี่สมัยแล้วก็เห็นกันแบบนี้นะครับไอตอนหาเสียงเนี่ยมันทะเลาะเบาะแว้งกันด่าทอกันโอ้โหนะสาดโคลนสาดขี้ใส่กันนะประชาชนเนี่ยนะครับแบ่งพรรคแบ่งพวกนะแบ่งสี นะแบ่งสีกันเลยแหละนะ เออ เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันนะครับต่อยกันตีกันเพราะการเมืองนะครับชอบกันคนละอย่างกัน นะบางคนในครอบครัวเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันเนี่ยครับนะทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องราวของเอ่อเชียร์พรรคการเมือง นะฮะที่ต่างกันมีความคิดเห็นที่ต่างกัน นะครับตีกันหัวล้างข้างแตกครับบางคนนี่ฆ่ากันเองแหละนะฮะ พอพอถึงเวลาปั๊บเป็นไงครับมันเลือกตั้งกันเสร็จปั๊บ มันจับมือกันมันหอมตูดหอมดากกันนะฮะมัน รักใคร่กัน นะฮะแต่พี่น้องประชาชนเป็นเพื่อนกันรักกันนะครับทะเลาะกันเอง นะทะเลาะกันเองบางคนเสียชีวิตฟรีเลย นะเห็นไหมครับเรื่องราวของรายการมดดำเนี่ยนะฮะอย่างคุณน็อตวรฤทธิ์กับเพื่อนรักของเขาเนี่ยนะที่มีข่าว นะว่ามีการ คิดเห็นไม่ตรงรอยกันทั้งๆเป็นเพื่อนกันเห็นไหมฮะ สุดท้ายแล้วเป็นไงวันนี้ นะครับวันนี้นักการเมืองมัน มีผลประโยชน์ร่วมกัน นะหาทางออกร่วมกันจริงๆไม่ได้หาทางออกร่วมกันหรอกครับนะฮะมาแบ่งประโยชน์นะผลประโยชน์ร่วมกัน นะมึงเอานั่นไปกูเอาอันนี้ไปนะฮะ ไม่งั้นอำนาจก็จะจบ นะจริงๆแล้วนะครับผมบอกตรงๆว่าพรรคเพื่อไทยนี่ป๊อตมากเลย พรรคเพื่อไทยเป็นป๊อตจริงๆ นะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าประชาชนเนี่ยโอ้โหนะ เออฮึกเหิมอ่ะฮึกเหิม อยากจะให้ อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ นะอยากให้พรรคเพื่อไทยนั้นนะครับ เดินไปกับพรรคประชาชน นะเดินไปกับพรรคประชาชน นะธนาธรก็หวังนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะเดินไปกับพรรคประชาชนมึงพวกมึงก็ไม่เคยเข็ดเคยจำ นะฮะพวกมึงไม่เคยเข็ดเคยเข็ดเคยจำเลยว่า พรรคเพื่อไทยมันไม่เคยอยากจะเดินร่วมกับพวกมึงเลย นะมันไม่เคยคิดอยากจะเดินร่วมกับพวกมึง วันนี้มึงอยากจะเดินร่วมไปด้วยกันนะครับเพื่อเรียกร้องนับคะแนนใหม่ทั่วประเทศ นะฮะ เดินเรื่องราวของการบาร์โค้ด นะครับถ้ามีความผิดจริงก็จะ จับมือร่วมกันสุดท้ายเป็นไงฮะมันก็ทิ้งมึงเหมือนเดิม มันก็ทิ้งมึงเหมือนเดิมไม่เคยเข็ดเคยจำไอ้พรรคส้มเนี่ย นะ นี่ครับคือสิ่งที่ พรรคประชาชนผมนึกบอกว่า กี่ชาติ กี่ชาติครับจะได้เป็น รัฐบาล เพราะความคิดของ ไอ้หัวหน้าพรรค นะฮะหัวเรือใหญ่ คุณก็รู้หัวเรือใหญ่คือใคร ไม่ใช่เท้งไม่ใช่ไม่ใช่พิธาคุณก็รู้ครับ ไอ้ตัวใหญ่มาสั่งการยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น นะ ไม่เคยเข็ดเคยจำ ตราบใดที่ยังมีนโยบาย แล้วก็ วัฒกรรมนะวัฒกรรมที่แย่ๆมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ นะ รู้ทั้งรู้ว่า อะไรคืออะไรแต่ก็ยังนะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสามารถชักจูงประชาชนได้ นะวันนี้เห็นหรือยังครับ หายไปทั้งหมดห้าล้านกว่าเสียง นะหายไปตั้งจากที่สิบสี่ล้านเสียงมั่นใจว่าจะต้องได้ยี่สิบล้านเสียงสุดท้ายเป็นไงฮะฝันลมๆแล้งๆก็เพราะความคิดแบบนี้ นะยังเชื่อใจพรรคเพื่อไทยจะ ไปกับมึงมันไปไหมล่ะสุดท้ายมันก็ไม่ไป วันนี้มันกระโดดไปคาบเนื้อ นะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสกันมันทุกทุกอย่างเลยทั้งๆที่ตระกูลกันตระกูลเดียวกับพวกมึงอ่ะ นะต้นตระกูลเนี่ยวงตระกูลต้นต้นตระกูลเดียวกับพวกมึงเลย เออแปลกไหมครับเป็นพวกคนรวยเนี่ยตระกูลเดียวกันนะ แต่ไม่เอากันแปลกกันนะ นะครับแต่ไม่ช่วยเหลือกัน เออเอาละท่านผู้ชมครับนี่คือการบ้านการเมืองที่ต้องบอกว่า เห็นแล้วเหนื่อยใจเอาละฮะท่านผู้ชมครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์กันหน่อยครับ เดิมเดิม